ที่บ้านเลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตันหยงโป อำเภอเมือง จังหวัดสตูล นายเอกรัฐ หลีเซ็น ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล เป็นประธานส่งมอบบ้านให้แก่นายเกียรติศักดิ์แม่น้ำ ประชาชนในพื้นที่อำเภอเมืองสตูล ตามโครงการขอรับการสนับสนุนงบประมาณค่าใช้จ่าย ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนในจังหวัดสตูล โดยมีนาวาตรีหญิงโนสมาหลีเซ็น นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล พร้อมด้วยนายอำเภอเมืองสตูล ปลัดอำเภอ ผู้นำท้องถิ่น ร่วมมอบสิ่งของอุปโภคบริโภค พร้อมทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกด้วยด้านนายเอกรัฐหลีเซ็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล กล่าวว่าจังหวัดได้มีนโยบายในการที่จะขับเคลื่อนดำเนินการตามแนวพัฒนาที่เน้นหนักวาระ ห้าส เมืองสตูลน่าอยู่น่าเยือนอย่างยั่งยืน วาระที่ ห้า สตูลสร้างสุข คนสตูลสร้างสรรค์ปันสุข ที่ให้ความสำคัญด้านโอกาสแก่ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ คนยากจน เยียวยาและฟื้นฟูผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบ ที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สอดคล้องกับการปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล โดยเฉพาะภารกิจหน้าที่ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่พี่น้องประชาชน ให้พี่น้องประชาชนนั้นมีความทุกข์น้อยลงและมีความสุขมากขึ้น จึงได้บูรณาการกำลังช่วยเหลือความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ และจัดทำโครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือครอบครัวผู้ด้อยโอกาสในครั้งนี้